สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะฮะวันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันครับมันมีข่าวดีมาครับทุกคนนี่แนวแนวแนว Google AdSense ครับมี PIN มาเรียบร้อยครับยืนยัน กรอกเข้าไปใน ช่องโจ้รุ่งเรืองนะฮะโจ้รุ่งเรือง <laughs> โจ้รุ่งเรืองแล้วมันก็จะได้เงินครับเดี๋ยวเราจะกรอกเลขบัญชียืนยัน PIN กรอกเลขบัญชีครับและที่สำคัญครับ เรามีช่องใหม่ด้วยครับเดี๋ยวเราจะเปิดช่องใหม่ฝากทุกคนนะครับที่อยู่ในช่องโจ้รุ่งเรือง Channel ไปกดติดตามให้กับเราด้วยนะฮะ รุ่งวราพาเลาะนะครับเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์ว่ารุ่งวราพาเลาะนะครับ เดี๋ยว ไปกดติดตามกด Subscribe นะครับอยากเห็นนะฮะเนื่องจากว่าคอนเซปต์คือเราไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวบ่อยไปเลาะนู่นเลาะนี่นะครับไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้พื้นที่นู้นเราเลยตั้งคอนเซปต์ใหม่ครับรุ่งวราพาเลาะก็เป็นครอบครัวของเรานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โจ้รุ่งเรือง Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ของเรานะครับ
ลุงวลา
รุ่งวราพาเลาะ
พาเลาะ
ตอนนี้มีคลิปเปิดตัวช่องแล้วนะครับและ เดี๋ยวเราจะมีคลิปฉลองครับนี่กว่าจะได้มาไม่ธรรมดานะครับเกือบ1 ปีครับเมษาครั้งที่แล้วเริ่มทำจนมาถึงวันนี้มกราคมมาเรียบร้อยครับสุดยอด สู้ๆสำหรับคนที่กำลังทำและกำลังจะเริ่มทำไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดติดตาม
กดไลค์
รุ่งวราพาเลาะด้วยครับ ไปติดตามช่องใหม่ของเราได้เลยนะครับ มีคลิปขึ้นมา แล้วเราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ทุกคนได้ชมนะครับเป็นการเลาะไปต่างๆเลาะกินเลาะเที่ยว เลาะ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 ลุงเวลาจะพาเลาะลุงเวลาพาเลาะแต่แนวแนวไปแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย